ช่อง เก้า จับมือ Bibbidii เปิดซิทคอมใหม่ ออฟฟิศติดแกรม คังเดวิดส่งซีรีส์โปรโมโน ตอนแรก หก ธันวาคมนี้ เพลงสัมภเวสี Billkin PP Krit ขึ้นจอ แพนโอลามิก ฉลองรางวัลใหญ่ Fucking Hero X COCKTAIL ปล่อยโปรเจกต์หมื่นเพลงรัก ร็อกแรปสไตล์จีน
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับใบเฟิร์นนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงมาอัปเดตให้ฟังกันค่ะ จะมีเรื่องไหนเด็ดเรื่องไหนน่าติดตามไปรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกกับช่อง เก้า จับมือ Bibbidii ส่งซิทคอมใหม่ออฟฟิศติดแกรมรับปีใหม่ นำทีมโดยนิวนภัสสรและเกรซ กาญจน์เกล้าพร้อมกองทัพนักแสดงเตรียมฮาป่วนออฟฟิศทางช่อง เก้า ต่อกันด้วยซีรีส์ใหม่โปร โบโน นำแสดงโดยคังเดวิด เมื่อเซเลบแห่งวงการกฎหมายต้องผันตัวมาเป็นทนายเพื่อสังคมแบบไม่รับค่าตอบแทน รับชมตอนแรก หก ธันวาคมนี้บน Netflix ค่ะ และมาต่อกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ฉายเพลงสัมภเวสีของ Billkin และพีพีบนจอแพนโอรามิก พร้อมฉลองทั้งคู่คว้ารางวัล The Most Popular Band and Group จาก จี ที ดับเบิลยู Music Community Artist of the Year Award สองพันยี่สิบห้า ยืนยันกระแสความฮอตไม่แผ่ว ปิดท้ายกันด้วย Fucking Hero จับมือ COCKTAIL ปล่อยโปรเจกต์หมื่นเพลงรัก ผสานดนตรีจีนกับร็อกและแรปโดยโปรดิวเซอร์แม็กทิติวัฒน์เป็นผลงานร่วมงานครั้งสุดท้ายของทั้ง สาม รับชมได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่ง สุดท้ายขอฝากงาน The Viral Hit Award สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมไปโหวตให้กับศิลปินที่คุณชื่นชอบ ได้ที่เว็บไซต์ the viral hit award dot com เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกทุกกระแส อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม The Viral Hit ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ